คราวนี้พอเราปฏิบัติทำเสร็จวันที่จะออกเนี่ยทางวัดก็บอกว่าให้เราอะตั้งจิตอธิษฐานนะอยู่ตรงพระธาตุซึ่งพระธาตุนี้ก็จะมีท้าวเวสสุวรรณเป็นประธานอยู่ด้วย
อา
ให้ขอแบบสิ่งที่เรา ปรารถนาคนละหนึ่งข้อซึ่งตอนนั้นเนี่ย เราก็ไม่รู้อีท่าไหนนะเราไม่ได้บอกว่าหนูขอแฟนนะคะเปล่าหนูไปอธิษฐานว่าทุกวันนี้ชีวิตเหมือนคุยมากกว่าว่าชีวิตหนูอะ หนูก็ผ่านความยากลำบากมาเยอะมากๆแต่ตอนนี้คือหนูก็รู้สึก สบายใจไม่ได้รู้สึกอยากได้อะไรนอกจากอยากมีสติสัมปชัญญะทำงานไป แต่ถ้าพูดถึงเรื่องคู่ชีวิตเหมือนคุยกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนาะ
อาๆ
หนูก็พูดว่าแต่ถ้าพูดถึงคู่ชีวิตหากว่าชาติเนี้ยหนูไม่มีคู่ที่จะสามารถส่งเสริมซึ่งกันและกันหรือว่าเป็นคนดีได้ก็ขออย่าให้หนูได้พบได้เจอผู้ชายเหล่านั้นน่ะไอ้ประเภทเจ้ากรรมนายเวรที่จะมาทำให้เราเสียอกเสียใจก็ขอให้แบบท่านช่วยปัดเป่าหนูไม่อยากเอาสมองกับหัวใจเราไปปวดหัวกับเรื่องพวกนี้เลยแต่ถ้าหาก
อื มๆ อืม อืม
หนูมีคู่ ในปัจจุบันชาติขอให้เจอคนที่มีศีลขอให้เจอคนที่มีความเมตตาต่อหนูขอให้เจอคนที่ปฏิบัติธรรมเหมือนกัน
อืม อืม
ขอให้ท่านส่งมาแต่ถ้าไม่มีไม่ต้องส่งใครมาเลยหนู happy กับการทำงานหาเงินใช้
อืม เออแต่ถ้ามีอยู่ก็ส่งมาหน่อยเออ
happy ก็ไม่คิดอะไร ใช่ถ้ามีอยู่ก็ส่งมาแต่ขอให้เป็นคนแบบนี้
อา
คือเมตตาเรา มีศีล
เลิศเนาะ